ส้มลูกนี้กับน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้วนี้ ประโยชน์เท่ากันไหม ไหนใครเลือกหนึ่ง ใครเลือกสอง คำตอบอยู่ท้ายคลิปนะคะ ส้มเมื่อกินเข้าไปจะถูกย่อยเป็นน้ำตาลที่เรียกว่าฟรุกโตส เมื่อเอามาเขียนเป็นกราฟจะได้กราฟหน้าตาแบบนี้ หลังจากที่เรากินส้มไปสองลูก ผ่านไปสองชั่วโมง ปริมาณน้ำตาลในเลือดจะเป็นเท่านี้ เมื่อเทียบกับน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากกินเข้าไปผ่านไปสองชั่วโมง น้ำตาลในเลือดจะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าน้ำตาลของน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงกว่า แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไรทำให้น้ำตาลในเลือดสูงต่ำไม่เท่ากัน ทั้งที่เป็นส้มเหมือนกัน คำตอบคือไฟเบอร์ เพราะไฟเบอร์มีความสามารถในการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ส่วนน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้วนี้ไม่มีไฟเบอร์เลย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงกว่าส้มที่เป็นผล แต่ฟังให้จบนะ และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น น้ำส้มเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลใกล้เคียงกับน้ำอัดลมเลย เหมือนเรากินน้ำอัดลมโดยไม่รู้ตัวเลยนะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีเพื่อนๆคนไหนทายถูกบ้างคะ กดพิมพ์มาบอกหน่อยนะ แต่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดเซฟไว้หรือว่าส่งให้คนที่ชอบกินน้ำส้มนะคะ ว่าเราห่วงใยเขามากแค่ไหนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ